ชี้เป้าน้ำมันพืชตัวฮิตติดบ้าน พร้อมแชร์ทริค HOW TO เลือกน้ำมันพืชและวิธีการทานที่ถูกต้อง ฟังครั้งเดียวง่ายๆ ฉบับ GURUMOOK จะเป็นยังไงตามต่อในคลิปเลยค่ะ มาละค่ะกลับมาเจอกับ GURUMOOK อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เรามาพูดเรื่องมันๆอย่างน้ำมันพืชกันค่ะ ใช่ค่ะ น้ำมันพืช แล้วถามว่าน้ำมันพืชมันน่ามาพูดตรงไหน ก็ตอบได้เลยว่าเพราะเขาให้มาพูดหยอกๆนะคะหยอกๆหยอกๆก็เพราะว่าเห็นหลายคนเถียงกันว่าอันไหนดี เพราะงั้นเนี่ยหนึ่งคือน้ำมันพืชมีตั้งเยอะ เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนน่าสนใจ แล้วมันต่างกันยังไงสองคือวิธีการทาน คือน้อยคนมากนะที่จะรู้ว่ามันมีวิธีการทานเนาะ ซึ่งควรทานน้ำมันอะไรผสมกับอะไร spoil ง่ายๆเลยบอกว่ามี2น้ำมันแน่ๆ แต่ว่าจะเป็นน้ำมันอะไร เพราะส่วนใหญ่ทุกบ้านเนี่ยจะมีน้ำมันพืชแบบเดียวยี่ห้อเดียวเลย แต่ว่าอันที่จริงแล้วคือมันไม่ work เนาะ ส่วนจะเป็นน้ำมันพืชอะไรจับคู่กับอะไร หรือถ้าให้แนะนำเลยแบบเดียวเลย GURUMOOK แนะนำน้ำมันพืชแบบไหน ก็ไปรอฟังกันในคลิปได้เลยค่ะ ก็ขอเกริ่นก่อนว่าน้ำมันพืชเนี่ยค่ะจะมีไขมันอิ่มตัวได้ตั้งแต่ 5% จนถึง 90% อันนี้ไม่นับรวมพวกน้ำมันจากข้าวโพดอัลมอนด์ shea butter อะไรแบบนี้ เพราะว่าพวกนี้จะมีไขมันมีน้ำมันน้อยมากปริมาณก็คือน้อยกว่า 5% แน่ๆ เพราะฉะนั้นไม่นับรวมเนอะถามว่าทำไมเราต้องทานน้ำมันพืชสลับกันหลายแบบด้วยคำตอบก็คือว่าเพราะในน้ำมันพืชชนิดเดียวแบบเดียวเนี่ยไม่สามารถมีทั้งไขมันอิ่มตัวไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน แต่จริงๆแล้วคือร่างกายเราต้องการน้ำมันพวกนี้ในปริมาณที่เหมาะสมนั่นเอง อย่างแรกเลยก็คือน้ำมันที่คิดว่าทุกคนต้องมีแน่ๆก็คือน้ำมันถั่วเหลืองนั่นเอง วันนี้ก็จะขอเอาน้ำมันถั่วเหลืองยี่ห้อองุ่นเข้ามาพูดนะเพราะว่าคนพูดถึงกันเยอะเพราะเขามีการันตีมาแล้วว่าเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของกลุ่มน้ำมันถั่วเหลืองจากผลสำรวจกลุ่มผู้บริโภคนั่นเอง อย่างแรกเลยคือน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยมีไขมันอิ่มตัวอยู่ที่ 16% ซึ่งก็จัดว่าน้อยนะคะ ก็แปลว่าดีกับสุขภาพ 2. น้ำมันถั่วเหลืองมีจุดเกิดควันสูง ซึ่งแปลว่าดี ถามว่าทำไมจุดเกิดควันสูงแล้วถึงดีล่ะ เพราะว่าเกิดควันได้ยากก็จะลดโอกาสการเกิดสารก่อมะเร็งได้นั่นเองค่ะ ซึ่งทางองุ่นเองเนี่ยค่ะก็เคลมว่าเก็บได้ไม่เป็นไข ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วนะ น้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยค่ะจะไม่เป็นไขนะแม้ว่าเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นก็ตาม ตัวนี้เนี่ยก็เหมาะกับทั้งทำเมนูผัดทอดหรือว่าผสมทำน้ำสลัด แต่โดยส่วนตัวแล้วมุกคิดว่าน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยค่ะจะไม่เหมาะกับการทำน้ำสลัดเท่ากับน้ำมันมะกอกนะ แต่ว่าถ้าใครชอบกลิ่นก็สามารถเอาไปทำน้ำสลัดได้ไม่มีปัญหาค่ะความแตกต่างของน้ำมันถั่วเหลืองกับน้ำมันพืชชนิดอื่น น้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยจะจัดอยู่ในกลุ่มไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ก็จะมีประโยชน์มากกว่าไขมันอิ่มตัว เพราะว่ามันจะไปช่วยลดระดับไขมันตัวร้ายหรือว่าไขมันเลวในร่างกาย แต่ว่าถ้าเราทานตัวนี้ตัวเดียวเพียวๆเลยติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยค่ะ มันจะไปลดระดับไขมันดีในร่างกายเราด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นวิธีการทานเนี่ยก็จะแนะนำให้ทานคู่กับน้ำมันรำข้าว หมายถึงว่าในบ้านเรานอกจากจะมีน้ำมันถั่วเหลืองแล้ว ก็จะแนะนำให้มีน้ำมันรำข้าวอีกขวดหนึ่งคู่กัน เอามาเพื่อใช้สลับกันเพื่อให้เกิดความสมดุลเกิดขึ้นค่ะ น้ำมันองุ่นขวด 1 ลิตร ราคาอยู่ที่ 60 บาท ตัวที่ 2 น้ำมันปาล์มมรกต น้ำมันปาล์มเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวน้ำมันพืชยอดฮิตเลย ซึ่งวันนี้ที่มุกจะมาพูดก็จะเป็นน้ำมันปาล์มยี่ห้อมรกต เพราะว่าเขาสามารถคว้ารางวัลที่ 1 ในใจผู้บริโภคติดต่อกันยาวนานถึง 7 ปี น้องมรกตเขาเนี่ยค่ะมีส่วนผสมของวิตามิน E และก็โอเมก้า 369 ทอดแล้วกรอบรสชาติไม่เปลี่ยน มีจุดเกิดควันสูงสามารถทนความร้อนได้นานและยังหืนช้าอีกด้วยค่ะ ความแตกต่างของน้ำมันปาล์มและน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันพืชชนิดอื่น ก็บอกก่อนว่าน้ำมันปาล์มกับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเขาเป็นประเภทเดียวกันเนาะเป็น tropical เนาะน้ำมันปาล์มเนี่ยก็เหมาะกับการไปใช้ในอุตสาหกรรมที่ต้องทอดปริมาณเยอะๆ หรือว่าทอดความร้อนสูงติดต่อกันนานๆ น้ำมันปาล์มเนี่ยมีส่วนของไขมันอิ่มตัวสูงทำให้ไม่ดีต่อหัวใจ เพราะว่าจะเสี่ยงเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงเนาะไม่ควรทานเป็นประจำนะคะ วิธีทานน้ำมันปาล์มเนี่ยคือจริงๆแล้วน้ำมันปาล์มเป็นที่นิยมกันเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากทานจริงๆGURUMOOKก็แนะนำว่าทานไม่เกินวันละ 5 ช้อนชาต่อวัน 5 ช้อนชาต่อวันนะไม่ใช่ต่อมื้อนะคะ 5 ช้อนชาในที่นี้เนี่ยหมายถึงการเอาลงไปทอดเนาะไม่ได้หมายถึงการแบบว่าใส่ช้อนแล้วก็ดื่มทานเพียวๆเนาะไม่ใช่นะถามว่ามีกรดไขมันอิ่มตัวสูงเนี่ยคือเท่าไหร่ก็ตอบว่ามีกรดไขมันอิ่มตัวสูงถึง 50% ซึ่งจัดเป็นอันดับ 2 แล้วรองลงมาจากน้ำมันมะพร้าวซึ่งมีไขมันอิ่มตัวสูงถึง 92% ในขณะที่น้ำมันถั่วเหลืองมีไขมันอิ่มตัวอยู่ที่ 16% เพราะงั้นในคลิปนี้เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าไม่มีน้ำมันมะพร้าวพูดถึงแน่นอน เพราะว่าส่วนตัวGURUMOOKเองก็ไม่แนะนำให้ทานน้ำมันมะพร้าวนั่นเองค่ะ น้ำมันปาล์มมรกตขวด 1 ลิตรราคาอยู่ที่ 64 บาท ก็จริงๆก็ไม่ได้ถูกนะ ตัวที่ 3 น้ำมันคาโนล่าตราองุ่น น้ำมันพืชอีกตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมไม่แพ้กับตัวอื่นเลยนั่นคือน้ำมันจากต้นคาโนล่าหรือน้ำมันคาโนล่านั่นเอง จุดเด่นของมันเลยคือเป็นน้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งในกลุ่มเดียวกันก็จะมีพวกน้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก และน้ำมันงา น้ำมันคาโนล่าตราองุ่นเนี่ยเขาจะเป็นน้ำมันคาโนล่า 100% มีจุดเกิดควันค่อนข้างสูง นั่นก็คือน้อยกว่าน้ำมันปาล์ม น้ำมันรำข้าว น้ำมันเมล็ดชานั่นเองค่ะ ก็หมายถึงสามารถทนความร้อนได้ดีในการใช้ผัดใช้ทอด หรือว่าทำน้ำสลัดก็ได้ ความแตกต่างของน้ำมันคาโนล่า น้ำมันมะกอกกับน้ำมันพืชชนิดอื่น น้ำมันคาโนล่ามีกรดไขมันอิ่มตัวน้อยที่สุดก็คือ 6% อีกทั้งยังมีสัดส่วนของกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวสูงกว่ากรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ซึ่งก็แปลว่าดี เพราะว่าเขาไปช่วยเพิ่มระดับไขมันดีในร่างกาย แถมยังช่วยลดระดับไขมันตัวร้าย หรือไขมันเลวในร่างกาย อย่างเช่นพวก LDL คอเลสเตอรอลหรือว่าไตรกลีเซอไรด์นั่นเองค่ะ แต่ข้อเสียคือมีราคาแพง วิธีการทานน้ำมันคาโนล่ามุกก็แนะนำให้ทานคู่กับน้ำมันถั่วเหลือง เพราะว่าเราจะได้ตัวน้ำมันที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนเข้าไปเพื่อให้เกิดความสมดุลด้วยนั่นเองค่ะ น้ำมันคาโนล่าราองุ่นขวด 1 ลิตร ราคา 79 บาท ก็เพิ่มเงินอีกประมาณ 20 บาท ตัวที่ 4 น้ำมันคาโนล่าผสมน้ำมันดอกทานตะวันตรา Natural น้ำมันยี่ห้อ Natural เนี่ยค่ะ ก็ค่อนข้าง mass อยู่เนาะในกลุ่มของน้ำมันพืชนะ สูตรนี้สูตรน้ำมันคาโนล่าผสมน้ำมันดอกทานตะวันเนี่ยก็เหมือนทาน 1 ตัวได้ถึง 2 ตัวเลย สัดส่วนก็จะเป็นน้ำมันคาโนล่า 80% และน้ำมันจากดอกทานตะวัน 20% ตัวนี้มีส่วนผสมของโอเมก้า 3 6 9 สามารถไปใช้ทำเมนูผัดทอดอบปิ้งย่างทำน้ำสลัดหรือทำเบเกอรี่ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้กลิ่นค่อนข้างโอเค แถมตัวนี้ได้รับรองเครื่องหมายฮาลาลแล้วก็เครื่องหมายอาหารรักหัวใจด้วย จะบอกว่าพอเห็นสัญลักษณ์นี้ก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าทานได้ทานดีดีต่อหัวใจ ความแตกต่างของน้ำมันคาโนล่าผสมดอกทานตะวันกับน้ำมันพืชชนิดอื่น ก็เพราะว่าตรงตามตัวเลยมีสัดส่วนของทั้งไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวและเชิงซ้อน เพราะฉะนั้นสัดส่วนไขมันในร่างกายก็จะเกิดความสมดุลเหมาะสมนั่นเอง และก็แน่นอนว่าเราจะได้เรื่องของความสะดวกขึ้นมานั่นเอง แต่ก็ต้องระวังตรงที่มีส่วนผสมของน้ำมันทานตะวันซึ่งปกติแล้วจะหืนง่าย เพราะฉะนั้นก็แนะนำควรเก็บในที่ปิดนะคะ วิธีการทานตัวนี้ก็ถ้าไม่มั่นใจในการเก็บรักษาเนื่องจากจะเกิดการหืนง่ายเนาะก็แนะนำถ้าเกิดว่าปรุงเสร็จแล้วก็ให้ทานเลย น้ำมันคาโนล่าผสมทานตะวัน Natural 1 ลิตรอยู่ที่ 109 บาท ตัวที่ 5 น้ำมันมะกอกเบอร์ทอรี่ ก็มาถึงคราวของน้ำมันมะกอกเนาะก็ยี่ห้อที่ mass เลยที่เอามาวันนี้ก็คือยี่ห้อเบอร์ทอรี่ ยี่ห้อนี้ถ้าพูดถึงน้ำมันมะกอกไม่เอามาก็เหมือนไม่ได้พูดแล้ว เพราะว่าเขามีหลายสูตรหลายแบบแตกต่างกันที่กลิ่นค่ะ ซึ่งวันนี้ที่จะเอามาพูดก็คือเป็นสูตร Extra Light เพราะว่าเขาเคลมว่าไม่มีกลิ่นสามารถทำเมนูได้หลากหลายนั่นเอง ตัวนี้เคลมว่าสามารถทนความร้อนได้สูงถึง 242 องศาต่างกับน้ำมันมะกอกยี่ห้ออื่นที่จะทนความร้อนได้อยู่ที่ประมาณ 190 องศาค่ะ และเขายังมีแบบสเปรย์ค่ะสำหรับคุณที่ต้องการควบคุมแคลอรี่เนาะก็ตัวนี้สามารถฉีดลงกระทะได้เลยก็ปริมาณที่ได้ก็จะน้อยลงไปด้วยนั่นเองค่ะ ความแตกต่างของน้ำมันมะกอกกับน้ำมันพืชชนิดอื่น น้ำมันมะกอกจะมีกรดไขมันอิ่มตัวน้อยค่ะ คืออยู่ที่ 14% แต่ว่าแนะนำต้องเลือกยี่ห้อดีๆ เพราะว่าโดยทั่วไปส่วนใหญ่แล้วน้ำมันมะกอกจะมีกลิ่นค่อนข้างแรง แล้วก็ทนความร้อนได้ไม่สูงนัก เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมาะกับการทำสลัดมากกว่าการไปทำเมนูผัดและเมนูทอดนะคะ วิธีทานน้ำมันมะกอกก็แนะนำว่าถ้ามีน้ำมันมะกอกอยู่แล้ว ก็แนะนำให้มีน้ำมันรำข้าวหรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองติดบ้านไว้อีกด้วยค่ะ เพราะว่าจะได้สัดส่วนของกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนเข้าไปด้วยเนาะ และก็แนะนำว่าทานไม่เกิน 6 ช้อนชาต่อวันเนาะ อันนี้ใช้ได้กับน้ำมันทุกน้ำมันเลย น้ำมันมะกอกเบอร์ทอรี่ Extra Light 1 ลิตรอยู่ที่ 450 บาท มาถึงน้ำมันตัวที่ง่ายสุดแล้วคือครบจบในตัวเดียวเลยก็คือน้ำมันรำข้าว ซึ่งวันนี้ที่จะเอามาก็จะเป็นน้ำมันรำข้าวยี่ห้อคิงนั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นน้ำมันตัวแรกเลยที่ได้สัญลักษณ์อาหารรักหัวใจอย่างที่พูดไปแล้วก่อนหน้านี้ และด้วยความเป็นน้ำมันรำข้าวเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีส่วนผสมของวิตามิน E มีไฟโตสเตอรอลซึ่งไปช่วยลดคอเลสเตอรอลและมีโอริซานอลซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ก็ที่พูดมานี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถพบได้ในน้ำมันรำข้าวนั่นเอง ตัวน้ำมันรำข้าวเนี่ยสามารถทำได้ทั้งเมนูผัดทอด ปิ้ง ย่าง อบใส่น้ำสลัดก็คือทำได้สารพัดไปหมดเลยค่ะ ความแตกต่างของน้ำมันรำข้าวกับน้ำมันพืชชนิดอื่น คุณอาจจะเคยได้ยินว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยเป็นน้ำมันของคนรวยมีราคาแพง แต่น้ำมันรำข้าวเนี่ยจริงๆแล้วเป็นน้ำมันที่ดีนะ ถ้าถามว่าให้เลือกน้ำมัน1ชนิดเลยติดบ้าน GURUMOOK ก็จะแนะนำน้ำมันรำข้าวเนี่ยค่ะ เพราะว่าใช้ได้สารพัดประโยชน์ดีต่อสุขภาพแถมราคาก็ยังไม่โอเวอร์เกินไป แต่ถ้าให้ดีที่สุดเลยจริงๆเนี่ยGURUMOOK ก็แนะนำว่าให้มีน้ำมันถั่วเหลืองมาใช้ประกบคู่กันไปก็จะสบายใจและก็ดีที่สุดนั่นเองค่ะ น้ำมันรำข้าวมีกรดไขมันอิ่มตัวต่ำคือ 18% มีจุดเกิดควันสูง เหมาะกับการปรุงอาหารทุกรูปแบบทั้งการผัดทอด หรือว่าทอดน้ำมันท่วม สามารถใช้ได้ในครัวเรือนง่ายๆเลยค่ะ วิธีทานถ้าให้ดีเลยเนี่ยก็คือเป็นน้ำมันรำข้าวคู่กับน้ำมันถั่วเหลืองเนาะเพื่อที่จะได้ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนเข้าไปเพื่อให้เกิดความสมดุลและทานปริมาณไม่เกิน 6 ช้อนชาต่อวันนั่นเองค่ะ น้ำมันรำข้าวคิงขวด 1 ลิตรราคาอยู่ที่ 78 บาท อันนี้ราคาน้ำมันรำข้าวแตกต่างกันไปในแต่ละยี่ห้อก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ ตัวที่ 7 น้ำมันเมล็ดชาตราพัดพัด อันนี้เขาจะได้มาจากต้นชาน้ำมัน ซึ่งจะเจอได้ในศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันมูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งจริงๆแล้วก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันค่ะ ตัวนี้คือเขาเป็นน้ำมันที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทำได้เมนูหลากหลายเลย ทั้งเมนูผัดทอด ราดน้ำสลัด หมักเนื้อ ก็เป็นน้ำมันที่เรียกได้ว่าดีครบ แล้วก็เหมาะกับคนที่รักสุขภาพอยากดูแลสุขภาพมากๆนั่นเองค่ะความแตกต่างของน้ำมันเมล็ดชากับน้ำมันพืชชนิดอื่น น้ำมันเมล็ดชาเนี่ยที่ดีเลย เพราะว่ามันมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวสูงที่สุดเลย นั่นก็คือ 78% มันก็หมายความว่ามีน้ำมันชนิดที่ดีที่สุดในปริมาณที่สูงที่สุดนั่นเองค่ะ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายก็คือตัวนี้สามารถไปลดไขมันตัวร้ายไขมันเลว และยังเพิ่มไขมันดีในร่างกายเราได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นก็จะลดโอกาสเกิดภาวะคอเลสเตอรอลสูง ไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด และยังสามารถใช้ปรุงอาหารความร้อนสูงได้ดีอีกด้วย เพราะตัวนี้เนี่ยจุดเกิดควันจะอยู่ที่ 252 องศา ซึ่งก็จัดว่าสูงเลยค่ะ ตัวนี้ทานตัวเดียวก็ได้ หรือถ้าจะให้มั่นใจก็ทานคู่กับน้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมันรำข้าวก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะ น้ำมันเมล็ดชาขนาด 250 มิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ 200 บาท ก็ถือว่าเป็นน้ำมันที่ราคาแพงที่สุดแล้วนั่นเองค่ะ สรุปแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ GURUMOOK แนะนำให้มีน้ำมันรำข้าว 1 ขวดกับน้ำมันถั่วเหลืองอีก 1 ขวด ใช้สลับกันนั่นเอง ถามว่าสลับบ่อยแค่ไหน เนื่องจากวันหนึ่งเราควรได้รับทั้งไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวและเชิงซ้อน แต่เราควรได้รับปริมาณไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวมากกว่า เพราะงั้นถ้าเราทานเมนูน้ำมันเลย 3 มื้อ ก็จะแนะนำให้ใช้น้ำมันรำข้าว 2 มื้อ แล้วก็น้ำมันถั่วเหลือง 1 มื้อ หรือถ้าคำนวณได้ง่ายสำหรับบางคนที่ไม่ได้ทานเมนูน้ำมันทุกมื้อก็จะให้เฉลี่ยสัดส่วนก็คือน้ำมันรำข้าว 2 ส่วนต่อน้ำมันถั่วเหลือง 1 ส่วนใน 1 สัปดาห์นั่นเองค่ะ ถ้าทานแบบนี้ก็จะดีในแง่ของการประหยัดงบและเรื่องของสุขภาพด้วยนั่นเองค่ะ หรือถ้าใครที่รักสุขภาพอยากดูแลสุขภาพและมีงบพอ ก็ลองเป็นน้ำมันเมล็ดชาทานคู่กับน้ำมันถั่วเหลืองดูค่ะ อันนี้ก็ดีและน่าสนใจมากๆนั่นเองสำหรับคลิปน้ำมันพืชวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ GURUMOOK ก็ฝากติดตามข้อมูลสุขภาพและความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK ค่ะ วันนี้ GURUMOOK ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ